สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง จะพาไปดูประวัติการชิงราชบัลลังก์สมัยอาณาจักรอยุธยานะครับ ตลอดระยะเวลา สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีที่อาณาจักรอยุธยาดำรงอยู่ ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์มากมาย และเหตุการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นตลอดการดำรงอยู่ของอยุธยาก็คือ การชิงราชสมบัติ เพื่อที่จะเป็นกษัตริย์นั่นเอง โดยพบว่าอาณาจักรอยุธยาได้เกิดการชิงราชสมบัติมากถึง สิบห้า ครั้ง หรือเฉลี่ยแล้วจะเกิดการชิงราชสมบัติทุกๆ ยี่สิบเจ็ด ปีกับอีก เก้า เดือน การชิงราชสมบัติในที่นี้จะมีทั้งที่ปราศจากความรุนแรง รวมถึงที่เกิดเป็นสงคราม จนทำให้มีผู้คนล้มตาย ดังนั้นเรามาดูกันว่าการชิงราชสมบัติทั้ง สิบห้า ครั้งนี้ มีรายละเอียดอย่างไรกันบ้าง ครั้งที่หนึ่ง สมัยขุนหลวงพระงั่วกับพระราเมศวร พศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม พระเจ้าอู่ทองปฐมกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาเสด็จสวรรคต ทำให้พระราชโอรสคือพระราเมศวรขึ้นครองราชย์สืบต่อ แต่ปรากฏว่าขุนหลวงพระงั่วหรือขุนหลวงพ่องั่ว ผู้มีศักดิ์เป็นพี่เขยของพระเจ้าอู่ทอง ได้ยกทัพจากเมืองสุพรรณบุรีชิงราชสมบัติจากพระราเมศวร เหตุการณ์นี้ทำให้พระราเมศวรเสด็จลี้ภัยไปอยู่เมืองลพบุรี ส่วนขุนหลวงพระงั่วก็ครองราชย์เป็นพระบรมราชาที่หนึ่ง และสถาปนาราชวงศ์สุพรรณภูมิแทนที่ราชวงศ์อู่ทอง ครั้งที่สอง สมัยพระราเมศวรกับพระเจ้าทองลัน พศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด พระเจ้าทองลันครองราชย์ต่อจากขุนหลวงพระงั่วพระราชบิดา แต่ครองราชย์ได้แค่ไม่กี่วัน พระราเมศวรก็ยกทัพจากลพบุรีชิงราชสมบัติได้สำเร็จ พระราเมศวรครองราชย์เป็นครั้งที่สอง และฟื้นฟูราชวงศ์อู่ทองอีกครั้ง ทางด้านพระเจ้าทองลันก็ถูกสำเร็จโทษ ทำให้พระองค์เป็นกษัตริย์อยุธยาพระองค์แรกที่ถูกสำเร็จโทษ ครั้งที่สาม สมัยเจ้านครอินทร์กับพระรามราชาธิราช พศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด พระราเมศวรเสด็จสวรรคต พระรามราชาธิราชพระราชโอรสครองราชย์สืบต่อ พระรามราชาธิราชครองราชย์จนถึงปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง พระองค์ก็ถูกขุนนางกลุ่มหนึ่งโค่นล้มอำนาจ โดยอัญเชิญเจ้านครอินทร์จากเมืองสุพรรณบุรีครองราชย์เป็นกษัตริย์อยุธยาแทน ราชวงศ์สุพรรณภูมิจึงกลับมามีอำนาจอีกครั้ง ขณะที่ชะตากรรมของพระรามราชาธิราชก็มีบันทึกที่แตกต่างกัน บ้างก็ว่าพระองค์ไปปกครองเมืองอื่น บ้างก็ว่าพระองค์ถูกสำเร็จโทษ ครั้งที่สี่ สมัยเจ้ายี่พระยากับเจ้าอ้ายพระยา เจ้านครอินทร์หรือพระบรมราชาที่สองเสด็จสวรรคตในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่าพระราชโอรสได้แก่เจ้าอ้ายพระยาและเจ้ายี่พระยา ได้ทำสงครามชิงราชสมบัติ แต่สุดท้ายทั้งสองพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ด้วยกันทั้งคู่ ทำให้เจ้าสามพระยาพระอนุชาได้เป็นกษัตริย์อยุธยาในนามพระบรมราชาธิราชที่สาม ครั้งที่ห้า สมัยพระชัยราชากับพระรัศดาธิราช พศสองพันเจ็ดสิบหก พระบรมราชาที่สี่หรือพระหน่อพุทธางกูลเสด็จสวรรคต มีศักดิ์เป็นเหลนของเจ้าสามพระยา พระสดาธิราช พระราชโอรสวัยเพียงห้าพรรษาครองราชย์สืบต่อ แต่ในปีถัดมาพระชัยราชาผู้เป็นพระอนุชาของพระหน่อพุทธางกูล ก็ชิงราชสมบัติและสำเร็จโทษพระสดาธิราช ครั้งที่หกขุนวรวงศาธิราช กับพระยอดฟ้า พระชัยราชาสวรรคตในปีพศสองพันแปดสิบเก้า พระยอดฟ้าหรือพระแก้วฟ้าพระราชโอรสที่เกิดกับท้าวศรีสุดาจันทร์เสด็จขึ้นครองราชย์ทว่าท้าวศรีสุดาจันทร์กลับมีสัมพันธ์ชู้สาวกับพันบุตรศรีเทพ หรือที่ในเวลาต่อมาคือขุนวรวงศาธิราชทำให้ในปีพศสองพันเก้าสิบเอ็ด ขุนวรวงศาธิราชได้ชิงราชสมบัติ และสำเร็จโทษพระยอดฟ้า หลังจากนั้นขุนวรวงศาธิราชจึงครองราชย์เป็นกษัตริย์ ครั้งที่เจ็ดสมัยขุนพิเรนทรเทพกับขุนวรวงศาธิราช ขุนวรวงศาธิราชเป็นกษัตริย์อยุธยาได้แค่ สี่สิบสอง วัน ก็ถูกกลุ่มขุนนางนำโดยขุนพิเรนทรเทพโค่นล้มอำนาจ ขุนวรวงศาธิราชและท้าวศรีสุดาจันทร์ถูกสำเร็จโทษ จากนั้นขุนพิเรนทรเทพก็สนับสนุนพระเทียนราชาพระอนุชาของพระชัยราชาครองราชย์เป็นกษัตริย์ในนามพระมหาจักรพรรดิครั้งที่แปดสมัยพระเจ้าทรงธรรมกับพระศรีสาวภาค ข้ามมาในปีพศสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามในยุคราชวงศ์สุโขทัย พระเอกาทศรส พระอนุชาของพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคต พระราชโอรสคือพระศรีสาวภาคครองราชย์สืบต่อมาทว่าในปีถัดมาพระศรีสาวภาคก็ถูกชิงราชสมบัติโดยพระเจ้าทรงธรรม พระราชโอรสอีกพระองค์ของพระเอกาทศรส สุดท้ายพระศรีสาวภาคก็ถูกสำเร็จโทษ ครั้งที่เก้าสมัยเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์กับพระเชษฐาธิราช พระเจ้าทรงธรรมเสด็จสวรรคตในปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระเชษฐาธิราช พระราชโอรสครองราชย์สืบต่อ แต่สองปีถัดมาเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ขุนนางผู้ทรงอิทธิพลในราชสำนัก ก็ถอดพระเชษฐาธิราชจากการเป็นกษัตริย์เจ้าพระยากลาโหม ให้พระอาทิตยวงศ์พระอนุชาของพระเชษฐาธิราชครองราชย์แทน ส่วนพระเชษฐาธิราชก็ถูกสำเร็จโทษ ครั้งที่สิบสมัยเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์กับพระอาทิตยวงศ์ พระอาทิตยวงศ์เป็นกษัตริย์ได้ไม่นานก็ถูกเจ้าพระยากลาโหมโค่นล้มอำนาจ พระอาทิตยวงศ์ถูกสำเร็จโทษ ส่วนพระยากลาโหมก็ครองราชย์เป็นกษัตริย์อยุธยาในนามพระเจ้าปราสาททอง ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ปราสาททอง ครั้งที่สิบเอ็ดพระศรีสุธรรมราชากับเจ้าฟ้าชัย พศสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พระเจ้าปราสาททองสวรรคต เจ้าฟ้าชัยพระราชโอรสครองราชย์สืบต่อ แต่ไม่นานก็ถูกพระศรีสุธรรมราชา พระอนุชาของพระเจ้าปราสาททองชิงราชสมบัติ ครั้งที่สิบสองสมัยพระนารายณ์มหาราชกับพระศรีสุธรรมราชา ปรากฏว่าพระศรีสุธรรมราชาก็ครองราชย์ได้ไม่นาน ก็ถูกพระนารายณ์พระราชโอรสของพระเจ้าปราสาททองชิงราชสมบัติ ครั้งที่ สิบสาม พระเพทราชากับพระนารายณ์มหาราช พระนารายณ์ครองราชย์เป็นเวลานานถึง สามสิบสอง ปี ในช่วงปลายรัชกาลได้เกิดความวุ่นวายระหว่างอยุธยากับกองกำลังฝรั่งเศส ในตอนนั้นเอง พระเพทราชาก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์ และเมื่อพระนารายณ์สวรรคต พระเพทราชาจึงปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์ และก่อตั้งราชวงศ์บ้านพลูหลวง ชื่อมาจากถิ่นเกิดของพระเพทราชาในเมืองสุพรรณบุรี ครั้งที่ สิบสี่ สมัยเจ้าฟ้าพรกับเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศ ข้ามมาในปีพศ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า พระเจ้าอยู่หัวไท้สะ ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของพระเพทราชาและลูกของพระเจ้าเสือ เสด็จสวรรคตทำให้เกิดการชิงราชสมบัติระหว่างพระโอรสคือเจ้าฟ้าพร เจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศ สุดท้ายเจ้าฟ้าพรได้รับชัยชนะและครองราชย์เป็นพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ครั้งที่ สิบห้า สมัยพระเจ้าเอกทัตกับพระเจ้าอุทุมพร พศ สองพันสามร้อยหนึ่ง พระเจ้าอุทุมพรครองราชย์ต่อจากพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศผู้เป็นพระราชบิดา แต่พระเจ้าอุทุมพรก็ครองราชย์ได้ไม่นาน พระเชษฐาของพระองค์คือเจ้าฟ้าเอกทัตปรารถนาในราชสมบัติ พระเจ้าอุทุมพรจึงตัดสินพระทัยมอบราชสมบัติให้กับพระเชษฐาและออกผนวด พระเจ้าเอกทัตเป็นกษัตริย์อยุธยาลำดับที่ สามสิบสี่ หากนับขุนวรวงศาธิราชด้วย และลำดับสุดท้ายก่อนที่อาณาจักรอยุธยาจะล่มสลายในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ